ครับยินดีต้อนรับนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะนะ มาตรวจเยี่ยมที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีนะ อันนี้คือวันสหกรณ์นะครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์วันสหกรณ์แห่งชาตินะครับ ณบริเวณอาคารอเนกประสงค์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีถนนเพชรเกษมตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นทิพยาลงกรณ์นะพระบิดาแห่งสหกรณ์แห่งประเทศไทย ในวันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีได้ต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะนะครับ คือวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีการกู้เงินเงินนั้น ต้องเกิดประโยชน์ไม่ใช่กู้สำหรับไปเล่น ไปทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ถ้ากู้เงินแล้ว ทำให้มีรายได้ก็เท่ากับใช้หนี้ได้ไม่ต้องติดหนี้ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเสีย เกียรติพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์คมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับนั้น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัดเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ประสงค์จะออมทรัพย์ เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้จะกู้ไปทำประโยชน์แต่จะเป็นโทษสำหรับผู้กู้ไปจ่ายในทางสุรุ่ยสุร่ายนะครับ นี่เป็นวิสัยทัศน์นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ชั้นนำที่มั่นคงบริการสมาชิกอย่างประทับใจ ยึดหลักธรรมาธิบาลตามหลัก เกณฑ์มาตรฐานนำไปสู่สหกรณ์ออมทรัพย์ที่เป็นสากลนะครับ อันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีหนึ่งศูนย์เก้าหมู่ห้า ถนนเพชรเกษมตำบลโคกโม่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะ รหัสไปรษณีย์เจ็ดศูนย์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 โทรศัพท์ศูนย์สามสอง เจ็ดสามเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งนะครับโทรสารก็ ศูนย์สามสอง เจ็ดสามเจ็ดสองหนึ่งห้านะครับ
ครับในวันนี้นางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะได้มาตรวจเยี่ยม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสาระสำคัญนะครับเกี่ยวกับการกู้เงิน แก่สมาชิกนะครับ ปรับปรุงนะครับสาระสำคัญและการรวมหนี้นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สรุปสาระสำคัญนะครับระเบียบว่าด้วยการกู้เงินแก่สมาชิกและดอกเบี้ยเงินกู้พศสองพันห้าร้อยหก สิบห้า หนึ่ง ขยายวงเงินกู้ ร่วมทุกสัญญาไม่เกินหกล้านบาท นะครับเดิมห้าล้านบาท สอง จำนวนเงินกู้สามัญที่ให้สมาชิกผู้กู้เอกชน คนหนึ่งหนึ่งนั้น ให้กู้ได้ไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาท เดิม สี่แสน บาทนะครับ สาม เพิ่มสิทธิการค้ำประกันพนักงานมหาวิทยาลัย ค้ำประกันได้ไม่เกินห้าสัญญา สัญญาละ สองแสน บาท โดยสมาชิกที่จะค้ำประกัน สัญญาที่ห้าจะต้องต่อสัญญาจ้างต่อเนื่องในรอบ ที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้า เพิ่ม สิทธิการค้ำประกัน สมาชิก สังกัดสถานศึกษาเอกชน ต้องมีเวลาการทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปี ค้ำประกันไม่เกินสามสัญญาสัญญาละ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับระยะเวลาในการเข้าร่วมโครงการนี้ครับภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเท่านั้น เป็นสมาชิกติดต่อกันไม่น้อยกว่าห้าปี รวมหนี้ที่มีอยู่ในสหกรณ์และสหกรณ์เงินอื่นไม่เกิน หกล้านบาทนะครับ สำหรับสังกัดเอกชนไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาท พนักงานราชการและลูกจ้างตามภารกิจของอปท.หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กู้ได้ไม่เกิน แปดแสน บาท ขยายงวดการส่งชำระหนี้ ไม่เกิน สามร้อยหกสิบ งวดนะครับ หลังจากประชุมเสร็จนะครับนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ว่าจะช่วยเหลือและก็ส่งเสริมสนับสนุนสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทั่วประเทศนะครับให้ได้มาตรฐานและคุ้มครองเกี่ยวกับสิทธิและประโยชน์ของครูครับ
ครับนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับ พร้อมด้วยนะครับสสคุณวลีนพมรวดีก็ได้เดินทางกลับนะครับตอนนี้ ครับหลังจากที่เยี่ยมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจัด นะครับ จากนั้นก็ได้เดินทางกลับนะครับ นางสาวตรีนุชนะครับ นะครับ สสคุณวลีนพมรวดีก็เดินทางกลับ ด้วยนะ
หลังจากประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะก็ได้เดินทางกลับ พร้อมด้วยสสกุลวลีนพอมรวดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด ราชบุรี และรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ตัวนี้คือพระบรมราโชบายด้านการศึกษาครับ หนึ่งมีทัศนะที่ดีที่ถูกที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองยึดมั่นในศาสนา ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์เอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชน สองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สามการมีงานทำนะครับ มีโครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัช ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะการอบรมรักษาอาชีพโครงการ พัฒนารักษาอาชีพนะครับ และก็ความเป็นพลเมืองดีนะครับจิตอาสานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือ นะครับ การฝึกหัดเด็กนักเรียนในเรื่องสหกรณ์ทำให้เด็กฝึกหัดทักษะหลายอย่างคือหัดมาประชุมกันใช้เหตุผลโต้เถียง กันนะครับ หนังสือนะครับโต้เถียงกันอันเป็นการฝึกหัดการอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเมื่อมีการประชุมก็ให้มีการจดบันทึกการประชุมเป็นการฝึกหัดเขียนหนังสือฝึกหัดขายเมื่อขายได้ก็ต้องรู้จักทำบัญชีซึ่งเป็นอีกวิชาหนึ่งในหลักสูตรวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องบัญชีนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าสำคัญมากเพราะช่วยฝึกความละเอียดถี่ถ้วนและความเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นการเขียนผิดแล้วจะลบไม่ได้ต้องขีดค่าเซ็นชื่อกำกับนะ อันนี้คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมาร พระราชทานบทความในหนังสือ สี่สิบ ปี โรงเรียนตชด ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ในตัวนี้นะครับ นี่คือสหกรณ์นะฮะสหกรณ์เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจและสังคมที่สมาชิกร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยการลงทุนร่วมกัน จัดการร่วมกันในทางผลิตการจำหน่ายสินค้าหรือการบริการความต้องการหรือผลประโยชน์อย่างเดียวกันของบรรดา สมาชิกสมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์ออกเสียงได้หนึ่งเสียงในการบริหารสหกรณ์โดยไม่ขึ้นกับจำนวน หุ้นที่ถืออยู่เช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์การเกษตรสหกรณ์โคนมนะครับ
เมื่อนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มอบของที่ระลึกให้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะนะครับหลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ พร้อมด้วยสสขุนวลีนพมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีตลอดจน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีที่มาต้อนรับร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ในการตรวจเยี่ยม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดราชบุรีในวันนี้ ด้วยความเรียบร้อย เต็มไปด้วยความรักความสามัคคีความผูกพันซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
ครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีจะต้องเดินทางต่อนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะ
หัวหน้าส่วนราชการ ขอเชิญนะครับชุดต่อไป สุดท้ายก็จะปิดท้ายด้วยท่านผอ.ศิลปมอบหนังสือให้กับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เรียนเชิญครับท่านผอ.ศิลภพ เพชรเกตครับที่ท่านได้มาเยี่ยมติดตามโครงการแก้ไขปัญหา
ดีครับ
ยี่สิบ ครูและวัด จังหวัดราชบุรีของเรานะครับกราบขอบพระคุณ และท่านตรีนุช เทียนทอง
หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ให้สัมภาษณ์ แก่สื่อมวลชน เพื่อที่จะช่วยเหลือ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทั่วประเทศนั่นเองนะครับ
ก็ก็คืออันดับแรกก่อนเออคือถือว่าเป็นนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งท่านนายกเองให้ความสำคัญมากก็คือการที่จะช่วยกันตอบรับเออหนี้ครูซึ่งเป็นหนี้ก้อนใหญ่นะคะอันดับแรกก็คือว่าเรามาที่นี่เนี่ยที่นี่ก็ถือว่าต้นแบบเพราะว่าทำได้เออถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเออหนึ่งจากทั้งหมดสหกรณ์ร้อยแปดแห่งที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบที่ร่วมโครงการกระทรวงศึกษาธิการที่จะช่วยกันลดดอกเบี้ยหรือคือลดให้ดอกเบี้ยจากที่ต้นนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสิบแห่งที่มีดอกเบี้ยนะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งบางที่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายบางที่ แปดนะคะที่เนี่ย สี่จุดเก้า นะคะแล้วแถมที่นี่เนี่ยเอ่อเรียกว่าสหกรณ์เองมีเอ่อใช้ทุนจากทั้งหมดเลยไม่ได้ไม่ได้มีการไปกู้ยืมจากที่อื่นเพราะฉะนั้นสหกรณ์ที่สามารถสามารถที่จะมีเงินเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม